ลั่นตรงกระเทียมหัวใหญ่มากที่ดูตา แม่ค้าเช็ดกล้องหน่อยเป็นหมอกเชียว โอ้ย เมื่อกระเทียมจีนอบกรอบทุกคนแรงมาก แม่ค้าปั้นดินน้ำมันเก่งมากครับ
บล็อกให้หมดเลย
สีได้ขายบอโน
จุกมันถึงน้ำมัน
ทุกคนค่ะ
ให้หมดเลย
ลูกชิ้นทอดเหรอคะ เห็นไหม เอาส้มหนึ่งถุงค่ะไม่มีขายนะจ๊ะที่ร้านเราไม่มีส้มฟีดได้ขายนะคะ ฟีดแล้วเสียวฟันไหมคะ เอาหัวเราะดี
บล็อก
บล็อกให้หมดนะคะแม่ค้าคือกด ร้านนี้ไหมคะที่มีดราม่าทุกคนอย่าดราม่ามาเฉยเลยอ่ะสติค่ะลมหายใจเข้าลมหายใจออกเหมือนดังลมไม้บานนะคะภูผาใจกว้างใหญ่กว้างนะคะ ไส้กรอกแดงทอดน่าอร่อยอ่ะใช่ค่ะน้ำจิ้มรสเด็ด โอ้โห
ไม่ขายแล้ว วันนี้ไม่ขายแล้ว
ออเดอร์
วันนี้
สบู่จิ๋วแล้วคะเห็นไหม มีมะม่วงกวนไหมคะ ทำไมทุกคนทำแบบนี้ สบู่มีกลิ่นหรือเปล่าคะดินสอพองน่าเล่นมากค่ะ ถ้าทุกคนทำคุณแม่คลอดนะคะจะแจ้งให้หมด อันนี้นะคะจะเป็นลูกชิ้นแดงนะคะ เขาบอกว่ากะเพราไก่ไข่ดาวหนึ่งกล่อง ขนมโกน่ากินมากค่ะ ฉันชอบลูกค้าร้านนี้มาก
ต้องจองคลินิกฟันปลอมไหมคะ
ค่ะจะเป็นโยเกิร์ตฟิตได้นะคะ
วันนี้ไม่มีเปียกปูนหรอกค่ะ
เราคุยกันเรื่องผลไม้ฟิตได้มาไปออกขนมเปียกปูนได้ไงล่ะ ขนมผิงร้านนี้อันใหญ่จัง กินแล้วติดฟันไหมคะ ติดอยู่นะคะเนี่ย เคี้ยวไม่ยากแต่ส่วนมากติดคอ จัดฟันแฟชั่นจริงเหรอทุกคนเอาจริงดิ ทุกคนเอาจริงดิ มังคุดแช่อิ่มลูกเล่าอะไรคะ สโลแกนไม่แข็งไม่ใคร เก้าอี้สีดำที่ตั้งอยู่ขายไหมคะ ลงไลฟ์ดีกว่าเอาดีๆเราไม่ควรนะขายของมาแล้วอะ ลงไลฟ์เหอะไม่อ่านคอมเมนต์ละ CF ปลั๊กไฟค่ะสวยดีจ้า ถอดวิกหน่อยค่ะ ทุกคนอะเป็นอะไรกันโอ๊ยฉันไม่อ่านคอมเมนต์แล้วฉันจะลงไลฟ์แล้ว บล็อกให้หมดเลย บล็อกให้หมด โอ๊ย แม่ค้าถอนฟันปลอม
จะจีแตก ไม่ไหวแล้ว
แคบหมูร้านนี้กรอบไหมคะก็กรอบอยู่นะคะก็เอาเรื่องอยู่เนาะไหวแล้ววันนี้อะไรกันล่ะ อร่อยมากค่ะจากใจคนยังไม่ได้กิน นั่งอ่านคอมเมนต์อันนี้ให้ดูไปก่อนนะคะจะเป็นดินเบานะคะตรงนี้ เคยสั่งทุเรียนกวนแล้วอร่อยมาก ปั้นช้างให้ดูหน่อยครับ เสื้อแม่ค้าได้ฟีดไหมคะค่ะเพิ่งเอาออกมาสดๆร้อนๆเลยจ้ะเย็นๆเลยจ้ะ สมชายขายอะไรคะ
แรง
แรง แรงมากบล็อก แรงมากอันนี้แรงมากนะอยากกินค่ะแต่ไม่มีเหงือก
กินได้ไงวะแต่ละคน
ปั้นลิงให้ดูหน่อย บอกว่าอยากกินเหมือนกันครับแต่ไม่มีเงินซื้อฟันปลอม มีแต่เหงือกไม่มีฟันกินได้ไหม บอกว่าช่วยซื้อเขาหน่อยนะคะพี่เขาจะได้มีเงินซื้อวิกไหม โอเค ทุกคนค่ะช่วยอุดหนุนด้วยนะคะพอดีว่าต้องเก็บเงินไปซื้อวิกใหม่นะจ๊ะ ไลฟ์สร้างสรรค์มากเลยค่ะเหมาะสำหรับเด็ก3 ขวบมากค่ะปั้นสวยมาก ทุกคนดูสิ เอาไงล่ะ ลูกค้าร้านนี้เลิศปะล่ะ น้องเป็นผลไม้ freeze dry นะจ๊ะโยเกิร์ต freeze dry นะคะมังคุด freeze dry นะคะสตรอเบอรี่ freeze dry แล้วก็มะม่วง freeze dry นะคะบอกได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนคงคิดว่าปั้นดินน้ำมันกันไปหมดแล้วนะจ๊ะ อันนี้นะคะจะเป็นไลฟ์ให้เด็ก3 ขวบดูนะคะ เพราะว่าเราจะมาปั้นดินน้ำมันกันจ้า พี่ปั้นนกอีก่อยเป็นไหมคะ คนข้างหลังแม่ค้าสวยมากค่ะเฮ้ยออกไปไลฟ์อยู่ ทุกคนค่ะพอดีแบบว่าจะชอบมากวนแบบนี้ค่ะเวลาไลฟ์อยู่แบบประมาณนี้นะคะออกไปก่อนไลฟ์อยู่ทำงานอยู่อย่ายุ่ง สิวลดฝ้าควรใช้สูตรไหนคะ เคี้ยวกี่วันถึงละลายคะทุกคน ถ้ากินแล้วเขาจะกลับมาไหมคะ ลูกเนียงฟิตได้ไหมคะ กินแล้วฟันโยกไหมคะไม่ค่ะจะเหลือแค่ครึ่งซี่ สงขลากับสงสารไม่ไกลกันค่ะใช่
ครับ สนุกไหมล่ะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ